อันนี้เป็นมันหวานนะคะ นึ่งไว้แล้ว ลืมกิน ก็เลยเอามานวดนวดนวดใส่กับแป้งนิดหน่อย ว่าจะเอามาทอดหรือเอามาอะไร ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวจะปั้นเป็นลูกๆนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เอาใส่งาแล้วทอดมันจะได้ไหม หลังปั้นเป็นก้อนๆแล้วนะคะ เราก็จะเอามาผสมกับงา แล้วค่อยจะเอามา จริงๆอยากจะหลีกเลี่ยงการทอดมากนะ เดี๋ยวจะใส่งาก่อน สรุปแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ทำให้มันแบนๆหน่อย จะไม่ทอดกับน้ำมันจะลองใส่เครื่องดู ถ้าเราทอดกับน้ำมันนี่น้ำมันคงอม หลีกเลี่ยงน้ำมัน เดี๋ยวจะลองเอาทอดในเครื่องนี้ก่อนค่ะ ว่าจะโอไหม แต่ทุกอย่างมันสุกแล้วค่ะ เพราะมันหวานเราก็นึ่งเรียบร้อยแล้ว เอาใส่หม้อทอดดู ออกมาจะหมูหรือจ่า เอาแค่ให้มันเหลืองๆ ให้มันกรอบๆไม่ไหม้ ทุกอย่างมันสุกแล้วค่ะ งาก็งาคั่วนะคะ งาคั่วแล้ว เครื่องนี้ใช้สารพัดประโยชน์ค่ะ ง่ายด้วย ดูบรรยากาศข้างนอกค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ5 โมงเย็นนะคะ หิมะสวยเลย อากาศไม่ได้หนาวนะคะ กำลังพอดี นี่คือเอาเข้าหม้อทอดแล้วนะคะ เอาออกมาแล้ว อร่อยค่ะ เป็นน้ำตาลธรรมชาติจากมันหวานค่ะ ถ้าเป็นมันสีม่วงก็คงจะดีนะ ทุกอย่างมันสุกหมดแล้วนะคะ เกลือเราใส่แค่เกลือแล้วก็ไม่มีน้ำตาลก็ใส่แค่แป้งลงนิดหน่อยเพื่อให้มันได้เกาะกัน เอาไว้กินกับกาแฟค่ะ เซตที่2กำลังเข้าเครื่องอยู่ อันนี้ตอนนี้ร้อนอยู่นะคะ ถ้าไส้มัน มีคนอยากจะกินแล้วค่ะ มันร้อนนะ แกต้มกาแฟแกจะ ต้มน้ำร้อนแกจะกินกับกาแฟ นี่เก็บไว้ทานพรุ่งนี้ค่ะ ถ้าไม่เก็บมาสามีนางทานหมดเลยนะเนี่ย ที่นี่เขาชอบอยู่กับความมืดนะคะ
Can you feel it? Can you feel it? In your heart? Can you feel it? Open your heart. Open your